ทุกวันเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง แค่ปลายนิ้วคุณก็เช็คได้ว่าผลิตภัณฑ์สุขภาพที่คุณใช้ผ่านอย.หรือไม่ เราพัฒนาระบบ AI ช่วยกวาดล้างโฆษณาอวดอ้าง ปกป้องผู้บริโภคในทุกช่องทาง มีคำถาม มีข้อสงสัย เรายินดีให้คำตอบ ผ่านสายด่วนอย. 1556 และทุกช่องทางรับเรื่องร้องเรียน ทุกการเลือกของคุณเราคอยดูแล อย. 50 ปีแห่งความเชื่อมั่น สรรสร้างนวัตกรรมเพื่อวันพรุ่งนี้